มาแล้วจ้า สูตรขนมปังโคตรอร่อยที่ทุกคนรอคอย
มีเมล็ดฟักทองด้วยดีต่อสุขภาพ
ใช่แฮ่สุขภาพน่ากินอีปีลูกอร่อยจริง
ใหม่ๆร้อนๆนะนะ
กินกับเนยก็อร่อย
เห็นแล้วหิวเลยครับ
ถ้าเนยหอมๆเห็นแล้วเหนื่อยนี่
อืมเต็มปากเต็มคำดูจากท่ากินก็รู้เลยว่าอร่อยแน่นอน
และปาก กินหอมแมมมากเลย
บอกเลยสูตรนี้ง่ายมากต้องลองทำตามก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
อุ๊ยอะไรเต็มโต๊ะ
ของที่จะกินกับขนมปังวันนี้
แกะก่อนนะ มันจะเป็นคล้ายๆ มีเม็ดเกลืออยู่ในชีส
ชีสของโปรด
มันจะแบบ เออคุณ
เพื่อนผานิที่อยู่เดนมาร์กกำลังแนะนำอาหารมื้อแรกของเราที่นี่โดยมีคูเดอร์มาออดอ้อนขอแจม
เพราะว่ามันเป็นชีสคูโดจะชอบมากชิมไหมเขาเรียก
Holland Beanstalk
เรียกว่าอะไรนะครับฟังไม่ถนัด
ชิม
ขอโทษทีฟังไม่ทันเหมือนกันใครรู้ช่วยบอกด้วย
เป็นไงลูกโอไหม มันจะเป็นชีสแบบแข็ง ก็อันเนี้ยเป็นของโปรดของลุงเทนเขาชื่อเป็นชีสฝรั่งเศส ชื่อ Tomme de Savoie
และไอ้ที่ขาวๆเทาๆที่เห็นคืออะไรเหรอครับ
มีเผาแล้วมันมี
ขี้เถ้า
เออขี้เถ้า
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกินไม่ได้
กินไม่ได้
ใช่
ก็เลยต้องเอาออกก่อนจะกิน
ถูกต้องแล้วครับ ดีจังได้เห็นของแปลกๆบ้านเราไม่ฮ้อนกินพันนี้และขนมปังที่อร่อยมากจนต้องขอสูตร
อันนี้ป้ายุ้ยอบเอง
ใช่ใช่อบเอง แล้วก็ข้างใน yes
This is very good.
<laughs> เชื่อลุงเคนนะสิง เป็นไงลูก มันจะแปลกๆนะอันนั้นนะป้ายุ้ยว่าสิงว่าไงชอบอันไหนกว่ากัน
คนละแบบ
เราก็กินสิงเดี๋ยวป้ายุ้ยจะบอกเลยให้เด็กเดนมาร์กเนี่ย มันจะมีช็อกโกแลตเป็นแผ่นเขาก็ทาเนย
มาถึงเดนมาร์กทั้งทีป๋าก็ต้องขอลอง
ดีอ่ะ
ลองให้รู้
ให้สมกับเป็นผู้กินกับใช่ไหมครับพี่ชาย
มันแหละที่สำคัญเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้ดูคลิปนี้ถูกต้องที่สุด
ความรู้บางอย่างสำหรับเราอาจจะไม่มีค่าแต่ใครจะรู้แล้วว่ามันอาจจะมีค่าสำหรับคนอีกหลายคน
ใช่เลย
อุ๊ย มันคืออะไร
มันคือช็อกโกแลตแผ่นสำเร็จรูปกินง่ายแค่วางบนขนมปังทาเนยแล้วเอาเข้าปากก็อร่อยกินอิ่มแล้วเรามาทำขนมปังกันดีกว่า
เอาน้ำเย็นใส่ลงไป อันนี้คือ
คืออะไรครับ
ยีสต์สด
ยีสต์สด
ผสมกับน้ำผสมให้มันละลาย น้ำนี่ก็กะเอานะ เพราะว่า มันจะดูที่แป้งสุดท้ายอะว่าว่าความเหนเหลวมันจะต้องอยู่ขนาดไหน ถ้าเราทำเยอะก็ใส่น้ำเยอะหน่อย ทำน้อยก็ใส่น้อยหน่อย เราทำแบบนี้คือไม่ต้องรอให้ยีสต์ฟูยีสต์อะไรเลย เราผสมทุกสิ่งไปในที่เดียวกันเราก็ทิ้งข้ามคืนทำให้มันฟูตอนกลางคืนเช้าเราก็เอาออกมาอบ ใส่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บละลายละลายละลาย ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม จะเป็นกลิ่นแบบยาคูอะเสร็จแล้วกันก็เอาแป้งสาลีธรรมดานี่แหละ
สาลี
ก็ใส่ลงไปตามกะเอานะ ใส่แล้วก็คน ใส่แป้งเสร็จเดี๋ยวจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปด้วย อยากใส่อะไรใส่ไปเลย
ดูเหมือนแบบว่าอุ้ย
ทำง่ายมากนะ
มันเหมือนแบบว่าโอ้ฉันใส่นั่นใส่นี่ละอะไร
อ่าถ้าเกิดว่าอ้าวบางคนเขาก็จะใส่แบบว่าเออเขาเรียกอะไรเม็ด seed อะไรได้หมดนะ ใส่ได้หมดทุกสิ่งอยากมีอะไรใส่ บางคนก็ใส่ครึ่งครึ่งไอ้นี่ครึ่งไอ้นั่นครึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ใส่ข้าวโอ๊ตไปแล้วแล้วก็ใส่แป้งใส่จนจนมันได้ consistent ที่เราอยากได้เนาะก็ใส่เข้าไปอีกเดี๋ยวให้ดูที่สำคัญเลยคือต้องใส่เกลือ เกลือนี่ใส่เยอะได้เลยนะ คือถ้าเกิดตวงเป็นช้อนนะ ก็แบบได้เป็นช้อนพูนๆเลยอะไม่ต้องกลัวเค็ม เพราะถ้าว่าไม่เค็มมันจะไม่มีรสชาติอะไรเลย เกลือแล้วก็น้ำตาลใส่ไปหนึ่งช้อน กวนมันไป คนไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้ทั้งสิ้น ใช้ส้อมยังได้เลยกวนมันไป เพราะว่าแป้งมันจะขึ้นไงก็สำคัญก็คือต้องหาแบบภาชนะที่ใส่ก็ควรที่จะแบบว่าเผื่อไว้ว่าพอมันขึ้นแล้วไม่ให้ติด อันนี้เราจะใส่ได้อีกหน่อยหนึ่ง
อืมให้มันแบบว่าเป็นเอ่อหนืดพอที่จะดูเป็นแป้ง
ใช่ คือเราจะเรา
เป็นอะไร
ใช่ เราก็จะจำว่า เออ มันจะประมาณเนี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแฉะกว่านี้ ขนมปังมันก็จะไม่ขึ้นมากอ่าเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราโอเคละสำคัญคือเกลือนะ แบบอย่าไปกลัว ต้องใส่ตู้เย็น
อ๋อ
อืม ปิดฝา
นี่เลย
แล้วก็พรุ่งนี้เจอกัน
คือนี่แช่ไว้จะฟูได้ขนาดนี้เฮ้ยโอ้ฟูแล้ว
อ่ะอ่ะคุณโรบาลุทำง่ายมาก เอาช้อนนะ จิ้มน้ำนี่มันก็จะยุบใช่ไหม
เหนียว
มันเหนียวใช่ไหมแต่พอจิ้มน้ำเราต้องเอาช้อนตักตัดให้มันเป็นลูกนะ ลูกกลมๆแปะแล้วก็ใส่
จุกจุก
น้อย
พอดี
สำคัญเลยนะ
เครื่องอุ่นไว้ก่อนนะ
ใช่ ต้องให้วอร์มร้อนที่สุดเท่าที่จะร้อนได้เลยนะแล้วยูก็ใส่ลงไปแล้วก็ตีไปก่อนยี่สิบนาที
ตัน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 
และแล้ว
ขนมปังของเราก็อบเสร็จพร้อมเสิร์ฟ
เรียมสวยเลย
หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ
สวยด้วยหอมด้วยยะเห็นเหรอเนี่ย
สวยจัง
ไอ้ไรเรา
เสียงอะไรอะ
เสียงเดือด
อย่าบอกนะว่า
เสียงเม็ดไอเนี่ยมัน
เสียงของเมล็ดฟักทองที่กำลังเดือด
ฟังแล้วมันช่างเร้าใจ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย บอกแล้วว่าง่ายมาก
เห็นแบบนี้ต้องรีบทำตาม
ย้ำว่าสูตรนี้ใครได้ลองก็ต้องติดใจ ยิ่งได้กินแบบอบใหม่ๆ ต้องร้องว้าว
ทำเมื่อคืนแล้วอบเมื่อเช้า
ใหม่ๆร้อนๆนะนะ
ไม่ไหวแล้วมาลองกิน
และเปล่า แบบมากเลย
เลย
อุ๊ยและนี่อะไรอีกล่ะครับพี่ชาย
อุปกรณ์ที่เห็นเขาเรียกว่า nutcracker ใช้ปอกถั่ว วันนี้มีวอลนัทแบบมีเปลือกที่อบแล้วมาให้เราลองปอก
ที่นี่มีของใช้ให้ลองเล่นเพียบเลยนะครับพี่ชาย
สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยใช้ก็ได้ลองใช้
ตื่นตาตื่นใจจริง ๆ เลยครับ
ขอบคุณนายยุ้ยและครอบครัวสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น โดยเฉพาะสูตรขนมปังโคตรอร่อย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ผู้กินกับ